แบบเนื้อสุดท้ายที่มันแบบไม่ค่อยสวยมากอะนะ
ไม่เป็นไรขอให้คนหั่นสวยก็พอ
สบายใจ เนี่ยจะทำเดี๋ยวใจพี่บัวกินเสือนี่วันนี้นี่ พี่น้อง ได้เนื้อเสือมาด้วยจ้ะ ต้องสไลด์บางๆบางสำไหนล่ะ
ประมาณนั้นแหละ หนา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 ก็ได้ให้มันติด
ข่อยละเมอยน้ำมีดเด้
นั่นละประมาณ10 ชิ้น 10 ชิ้น
คือด้วยความที่แบบว่าไปร้านเนื้อสายแล้ว
หนา หนา หนากว่านั้นหน่อยก็ได้ครับ
อุ้ย
สวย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 
พยายามหั่นให้สวยเพราะว่ามีดมันไม่คมจริง ว่าแม่นหยังหรอกฝนมันตก ตื่นสวยก็เลยได้แบบเนื้อสุดท้ายที่มันแบบไม่ค่อยสวยมากอะนะ
ไม่เป็นไรขอให้คนหั่นสวยก็พอ
สบายใจ <laughs> มีเสียงประกอบคลิปด้วย
อันนี้เนื้อส่วนไหนของมันอ่ะ
เนื้อเสือ
ฮะ
เสือ
คือเนื้อเสือโคร่งเนี่ยเหรอ
<laughs> จะโดนรวบไหมเนี่ย พูดแบบนี้น่ะ
ไม่มีทางอ่ะเนื้อมันจะสีนี้ไม่มีทางอ่ะ
ฮะ
อ๋อไอฉายามัน
อ๋อ
เออเขาก็เรียกว่าน้ำเนื้อเสือ
ไม่แน่ใจว่ามันคือส่วนไหน อีกบ่อีกนิดนึงอ่ะ
โอ้โห บรรยากาศสุดๆ
มันได้ใช่ไหมแล้วฝนตกด้วยแล้วเรามาถอนกันอีก
พอแล้วพอแล้ว
นี่ครับ
ก็จังไหน มือสั่นบ่พี่บัว
ไม่ได้ถอน
ไม่ได้ถอนนี่เดี๋ยวเรามาถอนกันในคลิปเนี่ยหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเนื้อเสือร้องไห้นี่มันก็จะมีแบบเนื้อแล้วก็เซมมันเนาะนี่เนื้อเสือ พร้อมแล้วพี่บัว
พอยัง
อ่ะเซฟกระทะรั่ว พี่บัวจะแบบยิงไฟอุ้ยเห็นในคลิปเขามีแต่แบบปังๆเลยเด้
ฮะ เนาะ
อ่ะพี่บัวลองทำดู
อ๋อคือเวลานั้นคือมันโดนแบบเนียมเนียมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอาไฟลนเลยฉีดแก๊สยิง
มา
เดี๋ยวเสียว ลุ้น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โห นี่แหละนี่แหละนี่แหละยิงมันเลย มีเดียมเรนะ โอ้ ตกใจตกใจเดี๋ยว
กดออกกดน้ำตาไอ้กด
ว้าว โห ไฟลุกเลยอ่ะทุกคน แจ๋ว โอ้โหอย่ามาที่หน้าหนูสิ
หมุนหมุน
โอ้โห สุดยอดเลยพี่บัว ปาดปานเชฟเป็นระดับโลกเนาะ
อยู่เมืองนอกมาโดนเขาไปอยู่เมืองนอกมานานเขาทำเงี้ย
อุ้ยพี่บัวเอาให้เห็นหน้าพี่บัวตอนทำได้ป่ะ อุ้ยอยู่เมืองนอกมานานแล้วนะ
ล่าสุดความอีกแล้ว
นี่ละนี่ละหอมหอมหอม โอ้โห ครั้งแรกได้นี่
ครั้งแรกไหม
อุ้ยสุดยอด
ไม่อยากบอกว่าเมื่อชีพ
ยังไม่หยุดอีก
เดี๋ยวตัวนี้มันยังมัน
เออ ให้มันเห็นภาพรวมทั้งหมดที่ใส่ถ่ายอ่ะ บอกว่าอย่านั่งบอกแล้ว ได้ที่แล้วพี่บัวได้ที่แล้ว พอแล้วได้ที่แล้ว
เอาไปเยี่ยมนิดนึง
อ่ะฮะ โอ้ ว้าวสุดยอด บ้านไม่ไหม้นะ
ไม่บ้านไม่ แค่30 กว่าล้านเองกลัวอะไร
เออเนาะทำไมก็ได้
ทำไม
ปาดมืออาชีพ ยังไม่หยุดอีก
แล้ว
อุ้ยมืออาชีพ โอ้โหพี่บัว
เชียวเรา
ปาดนี่ เชฟเสิร์ฟ
คนอื่น พอดูเสร็จปุ๊บ เรากินแกงกัน
เดี๋ยวทำไมไม่กินเนื้อตัวเองอ่ะ
ชิมเนี่ย
เดี๋ยว
แนะนำอันนี้
อันนี้พี่บัว
ใส่น้ำอันนี้ใส่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
นิดนึง
ใส่แล้วนิดนึงเมื่อกี้อ่ะใส่อีกรอบอ่ะ นิดหน่อย ให้รู้ว่าใส่จริง
ใส่จริง
อันนี้คือน้ำ
น้ำมาดูนะน้ำมาดู
เดี๋ยวสรอยกันนะ
ใส่สไลด์ก่อน ขอเจ้าที่จะทางกัน
ไอ้คนเจ้าเมียนเมียนบานเด้อไอ้ตรอรางวัลเล็กนี่เฮ้ยตรอรุ่งเรื่องไอ้ถูกหวย
เมียนบานเจริญรุ่งเรืองนะแน่นะ
ดับเรียน12เหรียญเนาะ อ่ะ ยกก่อนเด้อ โอ้โห
เหมือนมันต้องพลิกนึงไอ้นี่นะมันต้องพลิก
อ๋อ
ต้องพลิกก่อน
ต้องพลิก
ต้องพลิกก่อน
ต้องพลิกแล้วทำอีกรอบใช่ไหม
แล้ว ใช่เพิ่มอีกรอบหนึ่ง
แล้วมันก็จะพอดีเลยใช่ไหม
ลืม จะเป๊ะเลยทุกอย่างมันต้องพอดี
เดี๋ยวเขาพลิกแล้วไปพลิกอะไรอีกไม่ดูเลย
โอ้
เชีย
โหวิ
แล้วขาวมันต้องพลิกไปแล้วอ่ะ
เราขาวเป๊กเดียวใช่ไหม
ทุกคนมันต้องพลิกก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่บัวทำอีกรอบ โอเคค่ะ ต้องคิวเนาะกินแตงไปนั่ม โอ้โห เจ๋วเลยเจ๋วเลยเมื่อก่อนทำอะไรกินเนาะ
เมื่อก่อนรักแม่เขาไม่ขาย
พอมีเดียมเรนะพี่บัว
อ่า ไม่เยอะเลย
เนื้อเสือมีเดียมเรเฮ้ยตอนนี้เริ่มไม่กลัวละเริ่มแบบคล่องแล้ว
เป็นมือนะ
โอ้โห ไฟลุก หอมอ่ะ โอเคนี่ ตอนนี้แตงกวามีเดียมแล้ว <laughs> โห เดี๋ยว ยังไม่หยุดอีก พี่บัวมาเริ่มได้ที่แล้วนะ โอ้ย นี่ล่ะ วันนี้เหมยลี่บอกว่าอยากกินอาหารฝรั่งนะ จัดมาเลย เสือร้องไห้แบบมีเดียมแรฝรั่งพอไหม เราจะกินเหล้าขาวเลยนะให้พี่บัวชิมก่อน คำแรกเท่านั้นแหละร้อน โอ้โห น่าฟินค่ะ อร่อย
สุโกย
สุดแปลว่าสุดยอด
แอมคลัง
แอมคลังแปลว่าอร่อยมาก ใส่ไป
เออ
อุ้ยดูมันความมันมันเยอะไหมพี่บัว
แต่มันตัวนี้เนาะ
โอ้โห ต้องกินร้อนๆด้วยนะ เค็มจังหวะลืมใส่น้ำ
นะครับ การทำมันก็ไม่ยากนะครับเราก็จะหาเนื้อชิ้นที่มันติด
ติดมัน
มันนิดๆนะครับแล้วก็เอามาจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นชิ้นใหญ่นิดๆจริงๆมันต้องแบบ
บางกว่านี้
บางกว่านี้
มีดมันไม่คม
ใช่ บางกว่านี้แล้วก็ ปรับอุณหภูมิไฟให้มันได้ smooth แบบนี้ดีมากครับ ลองทำดูแต่แนะนำการไฟก็ต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่า ระวังการลุกที่มันจะ กระเด็นใส่
ต้องซ้อมก่อน
ต้องซ้อมเลย ต้องชำนาญ แต่ตอนนี้แซ่บไร
บรรยากาศเป็นไงพี่บัวฝนตกครับ
น่าหาอือหาเขียนนะหากบ
นี่กินไม่เป็น
โอ้แซ่บออมกบเนี่ยว่ะเนื้อสวรรค์เลย
ของชอบเนาะ เดี๋ยวไป ให้คนงานกินด้วย
อ่ะ
เสือ
โอเคครับก็เนี่ย
เอา
สุดยอดคำเยี่ยม
แล้ว ไปกินต่อแล้วทุกคนบ๊ายบาย เหนียว เราหั่นบางเอ้ยหั่น